ชะแดนสวัสดีค่ะ มาพบกับครัวนิกะก้องอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ปลาดุกอีกแล้ว เพราะว่าเมนูปลาเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพ ไม่อ้วนเพราะนั้นเราก็เลยเน้นปลากันนิดหนึ่งนะคะ วันนี้จะทำอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเมนูนี้จะชื่อว่าอะไร อ้าวป้าวันนี้เราทำอะไรกัน
ปลาดุกฟู
ปลาดุกฟูนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกก็นำปลาไปล้างก่อนนะคะ วิธีการล้างปลาไม่ให้คาวจ้า ก็ใช้น้ำซาวข้าวเราเลยนี่จ้า เพื่อป้องกันความคาว แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย แล้วก็ทำการขยำขยำขัดถูขัดถู ขัดสีสวีวันเสร็จแล้วก็โอ้ วันนี้ปลามันเดสมอเล่ไปแล้วนะคะ ก็ใช้น้ำซาวข้าวนี่แหละค่ะล้างสองสามน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้มันหายคาวก็จกจกลูบลูบถูถูไถไถไปได้เลยจ้า โอเคไปดูวิธีการอื่นได้เลยค่ะ เมื่อชำระปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปนึ่งนะคะ โดยใช้ตะไคร้รองเหรอป้าเพื่อไม่ให้คาวนะคะ ก็นึ่งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะคะ ตอนต่อไปเราก็จะเอามะม่วงมาปอกนะคะ พอเอามะม่วงไปล้างเสร็จก็มาสับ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 แบบนี้นะคะ ต่อไปก็นำหอมแดงมาหั่นนะคะ ต่อไปก็พริกมาหั่นจ้า ทั้งสีเขียวสีแดงเพิ่มสีสันนะคะ ต่อไปก็ใบตั้งโอนะคะ หั่นไปเลย ไปดูปลากันนะคะ สุกหรือยัง สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะนำปลาไปแกะกันนะคะ อันนี้คือใช้แต่เนื้อใช่ไหมคะป้า
เอาแต่เนื้อไม่เอาหนัง
อ่าใช้แต่เนื้อเท่านั้นนะคะ หนังไม่ใช้ ก็ลอกหนังออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการแกะ ค่ะ ก็แกะแกะบี้บี้เอาก้างออกนะคะ ต่อไปเราก็นำมา ตำให้ละเอียด อ่าต่อไป ตำจนละเอียดนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาตักใส่ถาดค่ะ ไปเทน้ำมันพืชลงผสมลงไปเลย เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน ก็จะใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทอด ก็จะไม่อมน้ำมัน ต่อไปเราก็นำถั่วลิสงมาทอดนะคะ อ่า พอเหลืองๆก็จัดขึ้นเลยค่ะ อ่า เทน้ำมันเพิ่มเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะ จากที่เราอ่าทอดถั่วเมื่อกี้ใช้ด้วยกันได้ค่ะ ลองนะคะว่าน้ำมันมันร้อนหรือยัง อ่ะ หยดไปนิดนึง อ่า น่าจะร้อนได้แล้วเนาะ นี่ค่ะ ก็ใส่ไปนิดนึง เริ่มเป็นแพแล้วนะคะ เริ่มเป็นแพแล้ว ตักขึ้นค่ะ อ่า ได้แล้ว
โอ้ลองแต่น้อยหนึ่ง
อันนี้ลองนะคะ ลองนิดนึง และแล้วก็ครบนะคะ ปลาดุกหนึ่งตัวก็จะได้ประมาณนี้ น้ำปลา
สอง สาม สี่
สี่ช้อนโต๊ะ ต่อไปเป็นน้ำเชื่อมค่ะ
สองช้อน
สองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว
นาว สอง
สามช้อนโต๊ะ
สาม
ไป ใบตั้งโอ อ่ะก็ครบแล้วนะคะ ท็อปปิ้งสำหรับน้ำจิ้มปลาดุกฟู ก็ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามนั้นนะคะ ต่อไปเอามะม่วงมาวางเป็นท็อปปิ้งด้านข้างนะคะ หอมแดง สมุนไพรทั้งนั้นเลย อ่า ถั่วลิสงทอด ใบตั้งโอ
จบน้ำจิ้ม
ต่อไปน้ำจิ้มจ้า อันนี้ครบสูตรหรือยังคะคุณป้า
ครบแล้ว
สำหรับเมนูปลาดุกฟูเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ใครจะเอามาราดก็ได้นะคะ หรือว่าจะแยกน้ำจิ้มแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลย สำหรับอันนี้ก็จะไม่ได้ราดนะคะ เพราะว่าเวลาเรากินมันจิ้มมันจะได้กรอบๆนะคะ ถ้าเราราดไปอ่ะมันไม่กรอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาข้าวกินแล้วไปหาน้ำลำไยมากินเป็นเครื่องเคียงก่อนนะคะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ